บาคาร่าบางคนเล่นแล้วยังไม่มีแนวทางในการเล่น ยังไม่มีเทคนิคในการเล่น เล่นแล้วเสีย เล่นยังไงก็ไม่ได้ แทงกี่ตาก็ผิด วันนี้เฮียหมีจะมาสอนเทคนิคกันนะครับ เทคนิคการอ่านเขาไพ่อย่างแม่นยำ วันนี้เราก็อยู่กันที่เซ็กซี่บาคาร่าออนไลน์ วันนี้เฮียพกทุนมา 300 บาทนะครับ มาดูกันว่าเทคนิคของเฮียเนี่ยจะทำเงินให้เฮียได้เท่าไหร่ในวันนี้นะ ไม้แรกเฮียขอเทไปที่ banker ก่อนเลย 300 บาทนะ สำหรับเขาไพ่นะ ไอ้ตรงที่อยู่ตรงด้านหน้าที่เป็นกรอบนี้คือ เขาไพ่หลัก ส่วนไอ้ที่3อันนี้คือ ไพ่สามเกอหรือว่าเขาไพ่สามเกอนะ ไม้แรกเฮียก็บวกมา 300 บาทแล้ว ไม้แรกเฮียก็บวกมา 300 บาทแล้ว ตอนนี้เฮียกำไรมา 300 แล้วนะ จากเขาไพ่ตอนนี้นะ ให้เราตามสีที่มากนะ ดูจากเขาไพ่สามเกลือนะ เราสามารถสังเกตได้ มีน้ำเงินมา2แดงมา1ให้เราตามไปที่น้ำเงินเลยนะ เทคนิคของเฮียมารอดูเลย ว่าไพ่จะเป็นยังไง เปิด7มา บอก9เรียบร้อยบอก9แล้วนะ เรียบร้อย กินนิ่มๆกำไรมาแล้ว900 บาท กำไรมาแล้ว900 บาท ไม่ถึง2นาทีก็ได้ตังค์มาแล้ว900 บาทแล้วนะ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเทคนิคตรงไหนหรือว่าอะไรสามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮียได้ตลอดเลยนะ ไม้นี้ เฮียขอ ลงที่ player 200 บาทนะ ถ้าไม้ไหนที่เราไม่มั่นใจให้เราใส่น้อยๆนะ ไม่จำเป็นต้องเททุกไม้ สำหรับบาคาร่าออนไลน์มือใหม่หรือที่กำลังเล่นใหม่ ไม่ควร เล่นเทนะ เฮียไม่แนะนำเท เพราะว่าของแบบนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในการเล่นของเรา ว่าเราเล่นมานานเราเล่นมานานเท่าไหร่แล้ว มันจะรู้แบบ การอ่านเขาไพ่ ว่าไม้นี้เราควรใส่เยอะ ไม้นี้เราควรใส่น้อย มาดูกันต่อไป จังหวะนี้ เฮียขอลงไปที่แดง 400 เลยนะ ลงไปที่แดง 400 หรือว่าแบงเกอร์ 400 นะ มาดูกัน ถ้าสมมุติไม้ไหนที่เราเสียก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม้ต่อไปเราขอให้เราทบ แต่ในการทบของเราไม่ควรจะทบแบบเท่าตัว เหมือนแบบ500ทบไปเป็น 1,000 เราควรจะทบเพิ่มแบบทีละน้อยๆ ไม้นี้เสีย นี่ไง ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ไม้นี้เฮียขอทบไปเลยนะ 1,000 ที่เพย์แบงเกอร์ เพราะว่าแดงดูจากเขาไพ่3เกอ แดงมา2 น้ำเงินมา1 เราเลยต้องตามแดงนะ ดูได้จากเขาไพ่3เกอเลย สำหรับสูตรบาคาร่าในโลกนี้ไม่ได้มีจริงหรอก มันเป็นระบบ AL ที่มันสร้างขึ้นจากผู้เขียน คุณไม่รู้หรอกว่ามันจะออกอะไร มันแค่ทำตามโปรแกรมที่คนเขียนได้เขียนไว้นะ ใครที่มีสูตรตัวไหนที่ดีๆ สามารถส่งมาให้เฮีย แล้วมาบอกเฮียว่ามันถูกทุกไม้จริงหรือเปล่า เรามาวัดกับเทคนิคของเฮียได้เลยนะ เทคนิคของเฮียเนี่ยไม่มีวันตาย สามารถเล่นได้คาสิโนทั้งคาสิโนสด คาสิโนออนไลน์ สามารถใช้ได้หมด ไม่มีวันตายแล้วนะ ไม้นี้น้ำเงินมา3นะ จากเขาไพ่3เกอ เฮียขอเทไปที่แดงน้ำเงิน 1,000 เลยนะ มารอดูไพ่เลย มารอดูไพ่ ยังไง ยังไง เปิดมา ชนไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ชนไม่เป็นไรนะ ถ้าสมมุติมันชนแบบนี้ ให้เราใส่ไปที่สีที่เรามั่นใจในตาที่แล้วได้เลยนะ การชนมันเปรียบเสมือนแบบ เหมือนให้เราเปลี่ยนใจให้ไปลงสีอื่น นี่คือเทคนิคของเฮียนะ มันเหมือนทำให้เราเปลี่ยนใจว่าให้เราไปลงอีกสีหนึ่ง แต่จริงๆมันหลอกเรานะ มานี่เฮียขอเบาๆไปที่ เพลเยอร์ 500 บาท เพราะว่าเขาให้3เกลือนะ ดูได้เลย เขา3เกลือมาน้ำเงิน3 4นะ เราควรจะตามนะ เรียบร้อยปอก9บวก500 บาท ปอก9บวก500 บาท สวยงาม ตอนนี้เรากำไรอยู่ที่ 2,200 บาทแล้วนะ เฮียมีเทคนิคดีๆ เฮียก็จะมาบอก จะมาลงคลิปใน YouTube แบบนี้ สามารถติดตามเทคนิคดีๆได้จากช่องของเฮียได้เลยนะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหน ไม่เข้าใจเทคนิค หรืออยากรู้เทคนิคเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮียได้เลย สามารถทักมาคุยหลังไมค์ได้เลยนะ งานนี้เฮียขอลงไปที่ แบงเกอร์ 1,000 บาท ยังไง โอ้โห ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เหมือนอย่างที่เฮียบอกตอนต้นคลิปนะ ถ้าเราเสียแล้วก็ทบไป แต่ไม่ใช่ทบกัน ไม่ใช่การทบเท่าตัวนะ ตานี้เฮียขอทบไปที่ player 1,500 บาท เฮียขอทบไปที่ player 1,500 บาท ดูได้จากเขาไพ่3เกลือนะ เราควรตามสีมากนะ อันนี้น้ำเงินมา2แดงมา1เราเลยต้องตามน้ำเงินนะ ดูได้ง่ายๆเลยเขาไพ่3เกลือตรงนี้ สามารถทำกำไรได้มาก เดี๋ยวได้ง่ายแม่นยำ 100% แน่นอน ไม่เหมือนกับสูตรที่มันเดามั่วๆ ตามที่คนเขียนสร้างขึ้นมานะ ถ้าไม้ไหนมันตรงมันก็ได้ ไม้ไหนไม่ตรงมันก็เสียอยู่แล้วตามสูตร ถ้าเราเล่นตามสูตรนะ มันไม่มีในโลกหรอก เราควรอยู่กับความจริงได้แล้ว เราควรใช้ การอ่านเขาไพ่ การใช้เทคนิคของเราที่เรา ในการประสบการณ์ในการเล่นของเรามา มานี้เฮียขอตามไปที่แดงเลยนะ เขาไพ่3เกลือมาอย่างนี้ ขอตามไปที่แดงเลยแล้วกัน เฮียขอติดเสมอไป100นะ กันตาย ยังไงเปิดไป โอ้โห ป๊อก9สวยงามนะ ดูนะ ดูนะ เฮียกด Art Player นี่น้ำเงินมันมา2แดงมา1สเต็ปเฮียบอกว่าไงนะ เทคนิคเฮียว่าไงนะ ให้ตามน้ำเงินใช่ไหม ให้ตามสีมาก นี่เฮียตามมาเลย 1,200 บาท ตามเลย 1,200 บาท มาดูกันว่าเทคนิคของเฮียจะใช้ได้จริงหรือเปล่า จะใช้ได้ผลหรือเปล่า เฮียเอาทุนมาแค่300นะ เอาทุนมาแค่300นะ ตอนนี้ก็กำไรเน้นๆไปแล้วเห็นไหม เห็นไหม ยังไง เรียบร้อยป๊อก9กินอีก 2,400 บาท กินอีก 2,400 บาทนะ กำไรเน้นๆ 4,000 บาท กำไรเน้นๆ 4,000 บาท ภายในไม่ถึง 10 นาทีเฮียก็ได้กำไรมา 4,000 บาทแล้วนะ มาดูเขาไพ่กันต่อ นี่น้ำเงินยังมาสีมากอยู่นะ น้ำเงินยังมาสีมากอยู่นะ นั้นให้ลงไปที่ player เลยนะ ลงไปที่ player เลย เรียบร้อย 400 บาท ไม้ไหนที่ไม่มั่นใจให้ใส่เบาๆนะ เฮียไม่แนะนำให้ใส่หนักทุกไม้ หรือว่าสำหรับมือใหม่ไม่ควรเล่นเท ควรเล่นแบบใจเย็นๆ ไม่ใช้อารมณ์ ไม่เอาอารมณ์เข้ามานะ เรียบร้อยบวกมาอีก 800 บาท บวกอีก 800 บาทนะ กำไรเน้นๆ 4,500 บาทแล้ว กำไรเน้น 4,500 บาทแล้ว รอดูยังไงต่อ ไม้นี้เฮียขอเทไปเลยนะ เฮียมั่นใจ เฮียขอเทไปเลยนะ หมดหน้าตัก เทที่ player 4,500 บาท โบนัส player อีก 300 บาท เนื่องจากเขาไพ่3เกินน้ำเงินมันมา 2 แดง 1 ฉะนั้นเราควรตามสีมากนะ รอดูครับ รอดูไพ่ได้เลย เทคนิคของเฮีย แม่นยำแน่นอน เรียบร้อยป๊อก9กินมา 9,600 บาทแล้ว 9,600 บาทแล้ว นี่ทุนเฮียแค่ 300 บาท เฮียไม่ได้โม้ เทคนิคของเฮียไม่วันตายนะ วันนี้เฮียก็ขอพอแค่นี้นะ เฮียขอพอแค่นี้นะ กำไรเน้นๆมาที่ 9,600 บาทแล้ว ภายในแค่ 10 นาทีนะ ได้จับเงินหมื่นแล้ว สำหรับใครที่ไม่เข้าใจเทคนิคตรงไหนหรืออยากรู้เทคนิคเพิ่มเติม สามารถสอบถามเฮียได้ที่ทาง LINE แอดไลน์มาที่บนหน้าจอได้เลยนะ พูดผิดพลาดประการไหนเฮียก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปของเฮียฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเฮียด้วยนะ เฮียหมีไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ